บ้างนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตองจะส่งตัว Facebook ลิงก์ตัวนี้ให้อีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ สิ่งที่อยากจะให้กลับไปทำกันที่บ้านนะคะ ก็คือตัว Idea Book นี่แหละนะซึ่งตองจะมีแพลตฟอร์มไว้ให้บน Mural นะคะ เดี๋ยวจะเปิด Mural อีกทีหนึ่ง ซึ่งบน Mural เนี่ย เดี๋ยวจะเป็น Mural อันใหม่นะคะ เป็นอีกลิงก์หนึ่งแต่ว่าท่านไม่ต้อง register ใหม่แล้วนะคะ เพราะท่าน register ไปแล้วนะคะ จะเป็นหน้าตาหน้านี้จะเป็น blank canvas เปล่าๆเลยไม่มีอะไรเลย อาจจะมีแบบของตองเล็กๆ อยู่ที่ corner ทำไว้ให้ดูเฉยๆว่า อาจจะทำเป็นอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะ draw อาจจะเป็นการเขียนเอาเองก็ได้นะคะ เอาภาพมาแปะอะไรเงี้ยนะ อันนี้ตองก็แบบว่า เอ้ย เป็นการใส่ไอ้ส่วนของ ข้อมูลเนี้ยว่ามันคืออะไรบ้าง เพราะว่าไม่งั้นถ้ามีแต่ภาพเนี่ย เราจะไม่เข้าใจอ่ะ อันนี้คืออะไรวะ อะไรเงี้ยจำไม่ได้นะคะ บางครั้งจำไม่ได้ เพราะนั้นต้องมี text แล้วก็มีรูปภาพด้วย อยากให้ท่านผู้เข้าร่วมงานเนี่ยเขาเข้าร่วมอบรมมาใส่กันบน canvas นี้ แล้วสุดท้ายตองจะ capture แล้วก็ส่งให้ทุกท่านนะคะ เป็นของขวัญหนึ่งจากการอบรมครั้งนี้ ท่านทำอันเดียว ท่านจะได้อีก 400 ไอเดียกลับไป เจ๋งไหมคะ ใช่ไหมคะ ว้าวหรือเปล่าไม่ทราบนะ แต่ว่าอยากจะให้ท่านทำอย่างนี้ค่ะ คือเมื่อมาถึงที่เมื่อทำตรงนี้แล้วค่ะ อยากให้ท่าน capture ในส่วนที่ท่านทำของท่านเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วเข้าไปโพสต์บนหน้า Facebook นะของเรานะคะFacebook ตัวนี้ต้องโพสต์ไว้แล้วเดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต ต้องโพสต์ไว้แล้ว pin ไว้แล้วข้างบนนะคะโพสต์ your idea collection here นะคะ แล้วก็ลงมาโพสต์ข้างล่าง อันนี้ตองใส่ของตองไปแล้วนะคะ เดี๋ยวท่านก็มาคอมเมนต์ของตัวเองนะ เราก็จะมีตรงนี้เก็บไว้เสมอเลยสำหรับท่านที่ อยากจะดูของอันเก่าๆที่นักศึกษาเคยทำไว้บ้างอะไรบ้าง มาดูได้ที่เพจนี้เช่นเดียวกันนะคะ มีข้อมูลมีไอเดียดีๆ เก็บไว้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะสำหรับไอเดียท่านสามารถหยิบจับเอาไปใช้ได้ ตรงนี้ถือว่าเป็นคลังไอเดียของ Event Design นี้เก็บไว้ตั้งแต่ปี 2015 แล้ว ถ้าเอิญที่เคยเรียน Event Design สมัยนั้นยังฟังอยู่ในผู้ท่านผู้เข้าร่วมนะคะ งานของยูก็ยังอยู่บนนี้นะคะ เพราะฉะนั้น อันเนี้ยน่าจะเป็นเพจที่มีประโยชน์นะคะ อันหนึ่ง ทีนี้ถามว่าทำแล้วได้อะไรไหม จริงๆวันนี้มีของที่ระลึกมาให้ด้วยนะคะะขอปิด หน้าจอตรงนี้ก่อน แล้วก็ขออนุญาตเอา background ของตัวเองออก เพราะไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นของที่จะให้เนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอเอา virtual background ออกนิดหนึ่ง อ่ะ โอเค ทีนี้ ของรางวัลนะคะ ที่จะเอามาให้ โอ้ เคยเห็นหนังสือพวกนี้ไหมคะ Meeting Incentive Convention Exhibition นะคะ อันนี้ไม่แจกนะคะ อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆ <laughs> อันนี้ท่านจะได้แจกนะคะ ถ้าท่านเข้าร่วมอบรม Coach the Coaches ใช่ไหมคะ ถ้าท่านร่วมเข้าอบรมแล้วก็ Invo นะ ท่านจะได้แจกนะคะ งานถัดไปจะเป็นเล่มนี้นะคะ Incentive Travel นะคะ ที่ต้องมีส่วนร่วมในการเป็น ผู้พัฒนาหลักสูตรเนาะ อันนี้อีกเล่มหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ไม่ให้เหมือนกันค่ะ เป็นไมซ์ <laughs> ไม่ใช่หนู เอามาให้ดูทำไมเนี่ย อันนี้ก็ไม่ให้นะคะ สิ่งที่จะให้มันดีกว่านี้หรือเปล่า อันนี้เคยดูเห็นจากเรื่องโมอาน่าเคยเห็นไหมคะ อันนี้ก็ไม่ให้ไม่เกี่ยว อ่ะ มาดูสิ่งที่จะให้ดีกว่านะคะ คนที่ทำการบ้านนะคะสำหรับวันนี้คนที่ทำการบ้านของเราเนาะต้องขอของที่ระลึกของ TCEB มานะคะ แล้วตองก็มีของที่จะให้ส่วนตัวด้วย สุดยอดไปเลยสริญญาสริญญามาต้องมีของแจกอ่ะอันนี้ เป็นถุงผ้าเฮ้ยดีมากนะคะ บอกเลยว่าเป็นถุงผ้าที่พับได้ แล้วแข็งแรงมากสามารถแบบถือหนังสือหนักๆได้นี่คือชอบมากเป็นของ TCEB ตองจะส่งไปให้เองถึงบ้านของท่านเลย 20 คน ซึ่งใน 20 ท่านที่จะได้รับนั้นมีหนึ่งท่าน มีหนึ่งท่านหนึ่งท่านเท่านั้น เพราะว่าไม่มีตังค์ดิฉันไม่มีตังค์มากกว่านั้นแล้วนะคะ ต้องจะให้เล่มนี้อันไม่ใช่เล่มนี้จริง ๆ นะ แต่ว่าจะเป็นอีกจะเป็นเล่มที่กำลังจะส่งมานะคะ เป็นเล่ม Event Design เป็นหนังสือเล่ม Event Design นะคะ ซึ่งเดี๋ยวขอโชว์หน้าจอให้ดูแล้วกันว่ามันขายนะคะ ดิฉันกำลังรอมันส่งมาอยู่นะคะ เล่ม Event Design ถ้าดูจากบนเว็บไซต์นะคะ ราคา 1,069 บาท 36 สตางค์ ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ by the way เป็นเล่มนี้นะคะ Event Design Handbook นะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วถ้าท่าน เข้าร่วมอบรม CED ท่านก็จะได้หนึ่งเล่มเช่นเดียวกันนะคะ เป็นแพ็กเกจนะแต่ว่าตองจะให้เลยหนึ่งเล่ม ไม่ใช่เล่มที่ตองใช้นะ เล่มที่ตองใช้ก็เล่มที่ตองใช้ เป็นเล่มใหม่นะคะ เดี๋ยวให้รอให้เขามาส่งตองก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะส่งให้ เพราะฉะนั้น จะให้เป็นของรางวัลหนึ่งท่าน สำหรับคนที่ทำการบ้านเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใน 20 เล่มเนี่ย คนที่ส่งมาเนี่ย เราก็จะมีทีมงานช่วยกรองเนาะแล้วก็Lucky Draw ท่านที่ทำการบ้านสำหรับวันนี้นะคะ คือทำบนแพลตฟอร์มที่จัดไว้ให้ก็คือ Mural แล้วก็ไปแชร์ลงบน Facebook นะคะ เพราะสิ่งที่ท่านทำเนี่ยแหละ ในส่วนของการบ้านเนี่ยนะมันจะเป็นประโยชน์ กับตัวท่านเองแล้วก็กับเพื่อนๆผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านด้วยเดี๋ยวขอบอกการบ้านอีกทีละกันนะคะเพราะว่ามีท่านที่ถามว่าทวนการบ้านอีกทีได้ไหมคะแหมตอนดิฉันอธิบายการบ้านมีฟังดิฉันใช่ไหมพอมีของแถมฟังดิฉันทันทีเลยอย่างเงี้ย <laughs> ล้อเล่นนะคะอ่ะเดี๋ยวกลับมาดูที่การบ้านนิดนึงแล้วกันนะคะการบ้านเนี่ยจะให้ไปทำที่ mural อันนี้นะคะเดี๋ยวคลิกแชร์ไว้ให้เลยนะคะ สำหรับส่วนที่แชร์นะ copy link แล้วนะคะ อันนี้นะคะจะส่งให้ ท่านผู้เข้าร่วมอบรม ในแชทนะคะเลยตอนนี้เลยนะคะ mural อันนี้นะคะ อันนี้ท่านจะต้องไป create area ของท่านแหละแล้วก็ใส่ชื่อนะคะใส่ชื่อเอาชื่อนามสกุลเดียวกับที่เข้าร่วมอบรมนะคะ <laughs> ไม่เอาชื่อแฝงนะคะไม่เอานามปากกา เพื่อให้ทางทีมงานช่วยเช็คได้แล้วก็มาโพสต์ลงบน Facebook นะคะที่พินเอาไว้ข้างบนเป็นโพสต์ Facebook ใหม่อันนี้นะคะ crop นะ crop ในส่วนที่ท่านทำนะคะต้องมีตัวอย่างให้อยู่แล้วที่ต้องทำนะคะแล้วต้องก็เอามาวางตรงนี้แล้วก็เขียนชื่อท่านลงไปในนี้ด้วยนะคะไม่ต้องเขียนเบอร์ติดต่อนะคะเดี๋ยวจะมีคนแอบโทรไปจีบนะคะเพราะฉะนั้นใส่แค่ชื่อพอเพราะว่าทางทีมงานน่าจะมีข้อมูลของการติดต่อของท่านอยู่เนาะแล้วก็สำหรับ คนที่ทำการบ้านครบทั้ง2อันนะคะใน mural แล้วก็บน โพสต์บน Facebook นี้นะคะเดี๋ยวแชร์ Facebook Page ให้เลย นะคะ ถึง อันนี้แชร์ Facebook Page อุ๊ย มันต้องส่งให้ everyone ใช่ไหม event room โอเค อันนี้นะคะอันนี้ก็ Facebook Page นะคะเข้าไปดูได้นะคะใครก็ตามที่ทำเสร็จนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะได้ นะถุงนะคะถุงผ้าที่แบบเฮ้ยแข็งแกร่งมากอันนี้คือแบบคือมันดีมากเพราะว่าบางถุงเราใช้ไปแล้วมันหุมมันขาดใช่ไหมเพราะตองอ่ะถือหนังสือเยอะมาก แล้วแบบคือแบบมันหนักมากแล้วมันก็ขาดบ่อยมากแต่อันเนี้ยคือแบบดีมาก แล้วมันมีถุงข้างแล้วมันมีซองข้างหน้าไว้ใส่มือถือได้ด้วยคือมันดีแล้วก็20ใบนะคะ20ใบ ใน1ใน20ใบจะมีหนังสือ Event Design อยู่ในนั้น1ใบ โอ้ my god เก๋ๆเอาไปนั่งดูต่อได้นะคะเอาไปต่อยอดได้ไปใส่ห้องสมุดของท่านได้นะคะ อ่ะโอเคมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะตอนนี้เรามีเวลาอีก3นาทีก่อนที่เราจะหมดช่วงการบรรยายของวันนี้ ถ้ามีเปิดไมค์ถามได้เลยนะคะขอสักถ้ายังไงขอ limit สัก2คำถามแล้วกันเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีมาต่อนะคะและมี Q&A ต่ออีกด้วยกับพี่ยุ่นมีไหมคะ ถ้ายังไม่มีนะคะ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าหลาย ๆ ท่านเริ่มไปทำ mural แล้วเรียบร้อย <laughs> จริงไม่จริงคะ จริงสินะคะอ่ะไม่เป็นไรเราเข้าใจท่านผู้เข้าร่วมอบรมเห็นไหมคะ เวลาที่เราทำการบ้านเราก็ต้องรู้ว่าผู้เข้าร่วมอบรม พฤติกรรมหรือว่าความสนใจเป็นยังไงเนาะเพราะฉะนั้นการออกแบบการจัดงานอีเวนต์ก็ต้องตามนั้น เอาเป็นว่าวันนี้คอนเทนต์ของตองก็จะขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้เราเปิดมาด้วยนะคะคุณอิทธิพลนะคะที่เป็น กรรมการผู้จัดการบริษัทแม่น้ำร้อยสายนะคะเป็นคนที่คร่ำหวอดในวงการนี่แหละ แล้วก็แต่เป็นนักเรียนรุ่นเดียวกับดิฉันสำหรับ Certified Event Designer นะคะแล้วเราก็จะมา featuring กันในช่วงของการ showcase ผลงานของ Event Design บน Event Canvas ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับตองอีกรอบนึงนะคะ แต่ก่อนจะไปเจอกับตองก็จะเจอกับพี่ยุ่นก่อนนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเก็บไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อได้อีกทีหนึ่ง ขอเชิญพิธีกร กลับมาเผื่อจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่ต้องการให้ผู้เข้าร่วมอบรมได้รับทราบนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มอบเวทีกลับให้
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะอาจารย์ตองเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับการอบรมในวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นด้วยความเรียบร้อยนะคะสิ่งที่อยากจะย้ำผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะก็คือวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการเดี๋ยวทีมงานจะมีการส่งลิงก์นะคะเพื่อที่จะเข้าสู่ระบบนะคะผ่านทางไลน์กลุ่มแล้วก็ผ่านทางอีเมลนะคะพรุ่งนี้ระบบจะเริ่มเข้าได้ตั้งแต่ 9 โมงตรงนะคะแต่ว่าการอบรมจะเริ่ม 9 โมงครึ่งนะคะจนถึงเที่ยงนะคะพรุ่งนี้เรามี ตารางเพียงแค่ครึ่งวันนะคะอยากจะขอย้ำในเรื่องของสำหรับพรุ่งนี้เราจะมีการทำ post test ด้วยนะคะดังนั้นหัวข้อที่เราเรียนไปในวันนี้นะคะใครมีเวลาก็อาจจะทบทวนนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมีการวัดผลเล็กน้อยนะคะหลังจากทำการอบรมเสร็จ นะคะก็อย่าลืมทำการบ้านอาจารย์ตองนะคะแล้วก็โพสต์ลงบน Facebook ของ Event Design นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ